สวัสดี ลูกไกด์ลูกทัวร์ทุกคนด้วยนะครับผมคือเนื่องจากพอดีว่าพวกเราติดปัญหาโควิดกันเนาะเลยตอนแรกที่บอกว่าจะพาไปเที่ยว onsite กันสามสถานที่เลยต้องยกเลิกจำใจไปนะครับผมก็ขออภัย ทุกคนนะครับผมที่พาไปเที่ยวแบบจริงๆจังๆไม่ได้นะก็วันนี้ก็ถือว่ามาเที่ยวแบบออนไลน์แล้วกันนะครับผมเที่ยวทริปไปนะสักทัวร์หนึ่งแล้วกันเนาะก็รอบนี้เราจะไปสามสถานที่นั่นเองครับผมก็ <coughs> จะมี อะโครโพลิสแห่งเอเธนนะครับผม Great Barrier Reef นะฮะแล้วก็มีน้ำตกอิกวาซูนั่นเองครับผมโอเคเราไปดูที่แรกกันเลยนะครับผมกับ อะโครโพลิสแห่งเอเธนนะฮะ โดย อะโครโพลิสแห่งเอเธนเนี่ยจะตั้งอยู่ที่ประเทศกรีซนั่นเองครับผม อ่ารูปร่างหน้าตาก็จะประมาณ นี้เลยครับ
อ่าคุณไกด์ครับ
ครับผมว่าไงฮะ
ผมอยากรู้ว่าอะโครโพลิสคืออะไรเหรอครับ
อ่าอะโครโพลิสเนี่ยจะเป็นป้อมปราการที่อยู่บนเทือกเขาอันสูงชันนะครับผมโดยทั่วไปเนี่ยจะมีอยู่มากมายเลยในประเทศกรีซนะฮะ ซึ่งที่ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดก็คือที่นี่ครับผมหรืออะโครโพลิสแห่งเอเธนนะครับผมอยู่ที่เมืองเอเธนนั่นเองฮะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นสถานที่ที่องค์กรยูเนสโกเนี่ยประกาศให้เป็นมรดกโลกในด้านของวัฒนธรรมนะครับผมซึ่งประกาศไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นั่นเองครับผมโอเคเรามาดูที่ลักษณะของอะโครโพลิสแห่งเอเธนที่นี่เลยนะครับผมอ่ะเอาไปดูกันหน่อยแล้วกัน <coughs> หย่อนตัวจอมลงไป หน้าตาเขาจะประมาณนี้นะครับก็มีรูปคนลางๆก็ช่างเขาแล้วกันนะ นะครับผมก็หน้าตาจะประมาณนี้นะฮะโดยอะโครโพลิสแห่งเอเธนที่นี้เนี่ยจะเป็นป้อมปราการโบราณนะครับผมที่ตั้งอยู่บนโขดหินที่โผล่มาเหนือเมืองเอเธนนั่นเองครับผมและมีซากอาคารเก่าแก่หลายแห่งที่มีความสำคัญทางสถาปัตยกรรม และก็ประวัติศาสตร์นะครับผมอันยิ่งใหญ่นะฮะโดยอาคารที่มีชื่อเสียงมากที่สุดก็คือวิหารพาเทนอนนั่นเองฮะหน้าตาของวิหารพาเทนอนจะประมาณนี้เลยนะครับผม โดยในอดีตเนี่ยชาวเมืองร่วมมือร่วมใจกันสร้างวิหารพาเทนอนขึ้นมานะครับผมเพื่อน้อมถวายเป็นเครื่องสักการะ แด่เทพีอาเทนาผู้เป็นเทพผู้ปกครองแห่งเมืองเอเธนนั่นเองครับผม เอาล่ะทุกคนดูกันหนำใจหรือยังครับอยากไปที่ต่อไปกันหรือยัง
อยากแล้วครับ
ไปอะไรก็ได้ครับ
โอเคฮะเรางั้นเราจะไปกันที่ต่อไปนะครับผมกับ Great Barrier Reef ฮะเราจะลงไปดำน้ำกันในทะเลนะไป โอเค เรามาถึงในส่วนของ Great Barrier Reef แล้วนะครับผม ซึ่งถามว่า Great Barrier Reef คืออะไร คือเป็นหนึ่งในจุดที่มีปะการังเยอะที่สุดในโลกนะครับผม ก็โอเค เรามาฟังลักษณะของ Great Barrier Reef กันเลยนะครับผม ซึ่ง Great Barrier Reef เนี่ยตั้งอยู่ที่ทะเลโครัลนะครับผม บริเวณนอกชายฝั่งของรัฐควีนส์แลนด์ในประเทศออสเตรเลียนั่นเองครับ ลักษณะเนี่ยจะเป็นแนวปะการังที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผม ยาวกว่า สองพัน กิโลเมตรนะฮะ นี่นี่นี่เป็นแนวปะการังประมาณนี้เลยนะครับผม อ่า เลื่อนดูกันหน่อย เลื่อนดูกันหน่อยนะครับผม ซึ่งปะการังเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนใหญ่ๆ คือ หนึ่ง แนวปะการังเหนือนะครับผม สอง หมู่เกาะวิตซันเดย์นะครับผม กับ สาม แนวปะการังใต้นะฮะ แนวปะการังเนี่ยมีสิ่งมีชีวิตมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น ปะการังอ่อนและปะการังแข็งกว่า สามร้อยห้าสิบ ชนิดนะครับผม ในนี้นะฮะ มีฟองน้ำอีกกว่า หนึ่งหมื่น ชนิดนะครับผม หอยกว่า สี่พัน ชนิดเลยนะฮะ แล้วก็มีปลาดาวและซีเออร์ชินหรือเม่นทะเลนะครับผม ซึ่งเป็นสัตว์ที่คล้ายกับประเภทหอยอีกกว่า สามร้อยห้าสิบ ชนิดฮะ และยังมีปลามากกว่า หนึ่งพันห้า หนึ่งพันห้าร้อย ชนิดนั่นเองครับผม อีกทั้งยังเป็นบริเวณที่มีพายูนอาศัยมากที่สุดในโลกแห่งหนึ่งเลยนะฮะ โดยที่นักดำน้ำเนี่ยคาดการณ์กันว่าที่นี่เนี่ย Great Barrier Reef เนี่ยต้องดำผุดดำว่ายกันมากกว่า หนึ่งพัน ครั้งเลยนะครับผม กว่าจะเห็นความสวยงามของที่นี่ได้ครบทั้งหมดนะครับผม สองพัน กิโลเมตรเอง ก็อย่างที่บอกนะครับผม เป็นแหล่งที่มีพายูนมาอาศัยมากที่สุดแห่งหนึ่งนะครับผม แล้วก็เป็นแหล่งที่มีปะการังและมีฟองน้ำทะเลมาก เยอะมากด้วยนะครับผม ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สมควรแก่การอนุรักษ์ไว้เลยนะฮะ
เอ่อผมได้ข่าวว่า
ครับผม
ยูเนสโกได้ยก Great Barrier Reef เป็นมรดกโลกด้วยหรือเปล่าครับ
อา ใช่ครับผม คือองค์กรยูเนสโกเนี่ยยกให้ Great Barrier Reef เนี่ยเป็นมรดกโลกทางธรรมชาตินะครับผม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับผม ก็คือก่อน Acropolis เป็นเวลา หก ปีนั่นเองครับผม โดย <coughs> ปัจจุบัน Great Barrier Reef เนี่ยอยู่ในความดูแลของอุทยานแห่งชาติทางทะเล Great Barrier Reef นะครับผม หรือ The Great Barrier Reef Marine Park Authority นั่นเองครับ อ่ะ ไหนๆเราก็มาเที่ยวทะเลกันแล้วนะครับผม ทำไมเราจะไม่ไปน้ำตกกันถูกไหม เพราะฉะนั้นเราจะไปที่น้ำตกกันนะครับผม กับน้ำตกอีกวาซูนั่นเองครับผม โอเค เรามาถึงน้ำตกอีกวาซูกันแล้วนะครับผม ซึ่งน้ำตกอีกวาซูเนี่ยตั้งอยู่บริเวณรอยต่อของประเทศบราซิลและอาร์เจนตินานั่นเองฮะ โดยคำว่าอีกวาซูที่เป็นที่ที่เป็นชื่อของน้ำตกที่นี่เนี่ยนะครับผม มาจากภาษากวารานินะครับผม ซึ่งเป็นภาษาของชนเผ่าอินเดียแดงนั่นเองฮะ แปลว่าสายน้ำอันยิ่งใหญ่นั่นเองครับผม น้ำตกอิงกวาซูแห่งนี้เนี่ยตั้งอยู่บริเวณรอยต่อของประเทศบราซิลและอาร์เจนตินานั่นเองครับผม เป็นน้ำตกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของฝั่งทวีปอเมริกาใต้นะฮะ และก็ยังเป็นน้ำตกที่เรียกได้ว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วยนะครับผม โดยมีความยาวกว่า สี่ กิโลเมตรนะครับผม นอกจากนั้นมีความสูงมากกว่า สองร้อยหกสิบเก้า ฟุตนะครับผม ตีกลมๆก็ประมาณบวกลบร้อยเมตรนะฮะ แล้วก็ยังประกอบด้วยน้ำตกน้อยใหญ่ภายในอีก สองร้อยเจ็ดสิบห้า แห่งด้วยนะครับผม สำหรับน้ำตกอีกวาซูนะฮะ
อ่าคุณไกด์ครับ
ครับผม
ผมอ่าผมได้ยินมาว่าทั้งสองประเทศเนี้ยเขาได้ประกาศความร่วมมือกันเขาประกาศว่าอะไรเหรอครับ
อ่า คือบราซิลกับอาร์เจนตินานะครับผม เขาประกาศความร่วมมือว่าจะประกาศให้พื้นที่ของน้ำตกเนี่ยเป็นเขตอุทยานแห่งชาติร่วมกันของสองประเทศนะครับผม เพื่อช่วยคุ้มครองรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขตร้อนหายากซึ่งมีอยู่จำนวนมากในบริเวณนั้นนะครับผม ก็คือ อ่า ที่นี่เนี่ยมีสัตว์ป่าอาศัยอยู่ค่อนข้างเยอะเนาะ ด้วยความที่ถ้าเกิดว่าเป็นแค่ประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ย ก็อาจจะรักษาได้ไม่หมดนะครับผม ก็เลยเลือกที่จะรวมมาทั้งสองประเทศเลยโอเคครับผม
ได้ครับ
ครับผม
ผมก็ยังได้ยินมาอีกด้วยว่าน้ำตกอีกัวซูเนี่ยสามารถชมได้จากทั้งสองฝั่งหมายความว่ายังไงเหรอครับ
อ๋อ โอเค เป็นคำถามที่ดีนะครับผม โอเค เราจะมาพูดกันถึงตรงนี้ก่อนเลยนะครับผม น้ำตกอีกวาซูเนี่ย จะอย่างที่บอกนะครับผม อยู่บริเวณรอยต่อของสองประเทศถูกไหม อ่ะ รอยต่อของสองประเทศแล้วยังไงล่ะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกันนะครับผม มาดูตรงนี้ฮะ น้ำตกอีกวาซูเนี่ยจะมีพื้นที่อยู่บริเวณฝั่งของอาร์เจนตินา อยู่ตรงนี้ อยู่บริเวณฝั่งอาร์เจนตินานะครับผม ซึ่งทั้งสองฝั่งเนี่ยจะได้รับทัศนียภาพแตกต่างกันไปนะครับผม โดยฝั่งของอาร์เจนตินาเนี่ยจะได้รับชมน้ำตกในระยะประชิดกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม ก็คืออยู่ฝั่งนี้เนี่ยก็จะเห็นน้ำตกแบบชัดเจนมากๆเลยนะครับผม แทบจะเรียกได้ว่าอยู่ฝั่งเดียวกับน้ำตกเลย แล้วก็ฝั่งของประเทศบราซิลจะเห็นทัศนียภาพโดยรวมนะครับผม ก็คือเหมือนทุกคนอยู่ฝั่งนี้นะครับผม แล้วก็มองไปยังสถานที่ประมาณมุมนี้ครับผม ก็จะเห็นพื้นที่โดยรวมทั้งหมดของน้ำตกเองครับผม เพราะฉะนั้นไปเที่ยวน้ำตกอีกวาซูอย่าลืมไปทั้งสองประเทศนะครับผม เพื่อที่จะได้รับทัศนียภาพครบทั้งสองรูปแบบนะครับผม ก็อย่าลืมไปเที่ยวกันด้วยนะครับผม ก็เป็นไงกันบ้างครับผมก็วันนี้ก็ถือว่าพาไปเที่ยวทั้งสามที่แล้วนะครับผมรอบหน้าคงได้จัด onsite กันแล้วน่าจะไปเที่ยวจริงๆกันแล้วนะครับผมโอเครอบนี้ก็ขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับผมที่พวกเราไม่สามารถไปจัด จริงๆที่สถานที่จริงได้แต่ รอบหน้าเราจะพาไปอย่างแน่นอนครับโอเควันนี้ ผมขอจบทัวร์เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะโอเคผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณไกด์มากเลยนะครับ
ครับผม โอเคก็จบไปแล้วนะครับผมกับการนำเสนอของกลุ่มพวกเรานะฮะโอเคโดยวันนี้พวกเราก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับผมก็จะมีนำเสนอเป็น อะโครโพลิสแห่งเอเธนส์นะครับผมน้ำตกอิกวาซูและ Great Barrier Reef นะครับผมโดยพวกเราสมาชิกกลุ่มมีดังนี้ฮะสวัสดีครับผมพชร ปกิตตาวัฒนศิริครับผม
ผมพงศภัค ตังคอนันต์ครับ
สวัสดีครับผมนายภูสิทธิ์ภูริมงคลครับ
โอเคครับผมก็วันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ที่รับชมนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ